เปิดทรัพย์สินบรู๊คกบไม่ง้ออาชีพดารา รวยอู้ฟู่ครองสมบัติอสังหาเพียบ ก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองเต็มตัวสำหรับอดีตพระเอกดัง บรู๊ค ดนุพร ปุณณกันต์ สามีของกบสุวนันท์ที่ในที่สุดก็ได้เป็นสสป้ายแดง แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ลำดับที่ 25 ของพรรคเพื่อไทย ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.มีการเปิดเผยรายการทรัพย์สินและหนี้สินของบรู๊ค ดนุพร และภรรยากบสุวนันท์ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ มีทรัพย์สินทั้งสิ้น 593,384,630 บาท มีหนี้สินรวม 2,381,848.71 บาท ทรัพย์สินนายดนุพร 507,646,311 บาท ทรัพย์สินของนางสาวสุวนันท์ 68,381,137 บาท บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ 17,357,182 บาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นที่ดินจำนวน 9 แปลง มูลค่า 429,957,075 บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 13 ล้านบาท ยานพาหนะ 3 คัน มูลค่า 12,400,000 บาท พระเครื่องยอดนิยมหลายรายการ กบสุวนันท์ภรรยามีเงินลงทุน 28,626,728 บาท ขณะที่ทรัพย์สินอื่นของนายดนุพรและนางสาวสุวนันท์แจ้งไว้ 148 รายการ มูลค่ารวมกัน 23,655,800 บาท ส่วนใหญ่เป็นเครื่องประดับสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี นาฬิกาหรู กระเป๋าแบรนด์เนม ทองคำแท่ง วัว 12 ตัว และป้ายทะเบียนรถยนต์